สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ชัดเจนเลยเสียงชัดเจนมากชื่ออะไรครับ
ชื่อกั๊กครับผมครับ
พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วคำถามข้อแรกมาภาพใดคือสัญลักษณ์ที่ถูกต้องของรายการที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกวัยระหว่างภาพ A หรือ B
เอครับ
ตอบ A นะฮะ A เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผมนะฮะโอ้โหถ้าทุกเพศทุกวัยเนี่ยเขาบอกว่าบ้านดูสังเกตยังไงบ้านเนี่ยจะเป็นสีเขียวได้ไปแล้ว100
ครับ
บาทครับกาตื่นเต้นไหม
เล็กน้อยถึงปานกลาง
เลยได้ คำถามข้อที่2มาครับฮีโร่นะครับตัวใดนะครับมีชื่อจริงว่าบรูซเวนส์ระหว่าง A หรือ B จับเวลา
บีครับ
ตอบ B มานะฮะตอบ B มาเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม
เออ
อันนี้รู้ใช่ไหม
เกือบไม่ใช่อะจำคลับคล้ายคลับคาครับ
ครับคล้ายครับคาว่าบรูซเวน
ที่แรกจะตอบบูธลีแต่ไม่มีกระบอง
แล้วรู้เปล่าว่าซูเปอร์แมนชื่อจริงชื่ออะไร
ครับผม ไอทิศไม่ใช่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 ไออันนี้ผมไม่รู้เพราะไม่ได้มีเบอร์แกด้วยไงก็เลยไม่ได้ถามไว้
อะไรนะมีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
มีบ้างเวลาไม่ได้นอนนะ
มีบ้างเวลาไม่ได้นอน ถ้าพร้อมแล้วคำถามข้อที่3มาภาพใดคือโลโก้
ครับผม
Honda ที่ถูกต้องระหว่างภาพ A หรือ B
บีครับ
B นะฮะตอบ B มานะครับตอบมาข้อ
เออ
B เป็นคำตอบที่
ครับ ที่เท่าไหร่
<laughs> เอ้ยได้ไหม ถูกต้องครับผม
อืมเป็นไง
เฮ้ยตัวนี้ได้ที่เท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ตอบไปแล้ว 3ข้อครับ300
โอ้โห
บาทครับการ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลิกเลยไหมเราเลิกดีกว่าเราเลิกดีกว่า300พอละ
ก็ดีนะ ผมเนี่ยผมดูพี่มา2 อาทิตย์เลยนะนี่
นี่
เอออะ
ดีมากกัดดีมาก
แต่อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้โทรไม่ได้ส่งมาไง
อ๋ออาทิตย์นี้ชอบตบทุย
ผมหลับ